เปิดฉากผลประกอบการหุ้นเจ็ดนางฟ้าไม่ถูกใจนักลงทุน แฮร์ริสปราศัยครั้งแรกจัดหนักถล่มทรัมป์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทย ก็อัปเดตข่าวเช่นเคยครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดสัปดาห์นะครับ เปิดฉากสัปดาห์ที่วุ่นวายครั้งนะฮะสำหรับในส่วนของการเมืองสหรัฐนะครับ รวมไปถึงเรื่องของผลประกอบการด้วยนะฮะ ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงฤดูกาลของการประกาศผลประกอบการเยอะๆเลยนะฮะของฝั่งของสหรัฐนะครับ ก็ <coughs> สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย <coughs> หลักๆจะเป็นพวกของ Finance ครับ พวกแบงก์เบิ้งอะไรพวกนี้นะฮะ ออกมาค่อนข้างจะดีนะสำหรับกลุ่มแบงก์นะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มนะฮะมีในส่วนของพวกหุ้นเทคโนโลยีออกมาแล้วนะครับ ซึ่ง ออกไปในทางผสมหน่อยครับผม โดยที่ตัวของสองมีสองบริษัทครับ จากหุ้นเจ็ดนางฟ้า Magnificent Seven เนี่ยประกาศออกมาเมื่อคืนนี้ฮะ ก็เป็นสองบริษัทแรกนะครับ <coughs> ไม่ได้ถูกใจนักลงทุนมากเท่าไหร่นะก็ทำให้หุ้นนะสหรัฐเมื่อคืนนี้ก็ออกจะทรงๆนะครับ แต่ว่าหุ้นที่เหลือในตลาดก็ยังมีทิศทางผสมนะครับ ไม่ได้แย่มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆไอเดียการลงทุนเนี่ยนะฮะ <coughs> ผสมพอร์ต หุ้นสหรัฐนะครับที่มีหลาย sector หลาย sector หน่อยเนี่ยนะฮะก็น่าจะยังเป็นไอเดียที่ดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะหลายๆกองของของของบริษัท เอ็กซ์ พี ของเราเนี่ยก็ มีพอร์ตที่ blend มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีไฟแนนซ์เข้าไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นอย่าง ยู เอส Blue Chip เงี้ยนะครับ หรือว่า ตัว จี คิว จี นะครับ ที่เป็นสองกองทุนที่เราเชียร์อยู่หนักๆเนี่ยนะ จริงๆ main หลักเขาเป็น tech ก็จริงนะฮะ แต่ว่า ตัวกองทุนของเขาเนี่ยก็มีการผสมนะครับในหลายๆ sector นะ อย่างเช่น Finance นะฮะที่ผลประกอบการช่วงที่ผ่านมาก็ดีนะครับ อะไรพวกนี้ก็ทั้งสองพอร์ตเนี่ยก็จะมีการผสมหลายๆ sector เข้าไปนะครับอ่ะ <coughs> นะครับมาดู <coughs> แต่หุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับพูดถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ มีการปราศัยนะครับหาเสียงครั้งแรกของคุณคามาลาแฮร์ริสนะครับผมก็ หลังหลายๆท่านน่าจะได้ยินข่าวกันแล้วนะฮะว่าคุณไบเดนแกถอนตัวไปนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นคุณคามาลาแฮร์ริสเนี่ยขึ้นมาแทนนะครับซึ่งแกจะเป็นนะครับรองประธานาธิบดีนะครับซึ่งก็ก็เหมือนทำงานคู่กับคุณ <coughs> ไบเดนอยู่แล้วฮะแล้วก็ พอสุดท้ายแล้วนะครับคุณไบเดนแกโอเคยอมแพ้ยอมรับแล้วนะครับว่าไปต่อไม่ค่อยจะไหวนะหลังจากที่ทรัมป์โดนยิงหูไปแล้วได้คะแนนความสงสารเพิ่มเนี่ยคุณไบเดนก็บอกไม่ไหวแล้วล่ะถ้าทางไม่ดีก็ส่งไม้ต่อครับให้ <coughs> ในส่วนคุณคามาลาแฮร์ริสซึ่งเป็นรองนายกอยู่เออขออภัยฮะรองประธานาธิบดีอยู่ในขณะนี้นะครับทุกอย่างก็สืบเนื่องกันครับก็พรรคเดียวกันแล้วก็ทำงานร่วมกันมานะครับแล้วก็เป็นอย่างที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดไว้ก็คือการที่ส่งต่อครับ เป็นคนคุ้นเคยของคุณไบเดนไบเดนยอมรับไม่ได้เลือกใหม่ขึ้นมาในพรรคเนี่ยนะฮะเป็นผู้ช่วยของคุณไบเดนอยู่แล้วนะครับ แป๊บเดียวครับใช้เวลาประมาณหนึ่งวันครับก็คนที่เคยสนับสนุนไบเดนนะครับก็ออกมายืนยันนะครับว่าจะสนับสนุนคุณแฮร์ริสต่อนะครับเพราะนั้นแล้วก็ก็ปิดประเด็นไปครับผมมันก็จะมีพวกที่ของฝรั่งเราเรียกว่า delegate นะฮะที่เป็นเป็นเหมือนเป็นตัวแทนพรรคตาม ที่ต่างๆเนี่ยนะฮะก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยคนคนนี้ที่เคยสนับสนุนไบเดนเนี่ยนะฮะก็ออกมานะครับภายในหรือว่าจะวันชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยฮะก็ออกมานะฮะแล้วก็ยืนยันว่าจะรับรองคุณแฮร์ริสต่อนะฮะก็เรียบร้อยแล้วก็แปลว่าไม่มีคู่แข่งครับในพรรคคนอื่นก็จะไม่ได้มีใครขึ้นมา challenge นะครับที่คุณไบเดนแกปลด ยอมออกจากผู้ท้าชิงไปเนี่ยนะครับก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับกับอีกภาพหนึ่งก็คือผลประกอบการอย่างที่ว่าไปครับก็ยังมีทิศทางผสมก็ทำให้หุ้นสหรัฐก็จับตาดูครับว่าคุณแฮร์ริสมาแล้วเนี่ยนะฮะนักลงทุนก็อยากอยากรู้ครับผลประกอบการก็ต้องดูไปด้วยฮะมีทิศทางผสมแล้วก็คุณแฮร์ริสก็ต้องดูว่ามาแล้วเนี่ยจะสู้ทรัมป์ได้หรือไม่นะครับก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับเมื่อคืนนี้ก็ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ NASDAQ นะครับก็ flat flat นะครับทางตัวของยุโรปนะฮะ ก็เริ่มฟื้นตัวได้บ้างหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วก็ค่อนข้างจะคุกรุ่นนะฮะแต่ที่ อี ซี บี แกไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยไปเออไม่ไม่ขออภัยฮะไม่ได้ประกาศที่จะลดดอกเบี้ยเพิ่มในรอบถัดๆไปนะฮะก็ทำให้หุ้นยุโรปสัปดาห์ที่แล้วก็ออกจะลบๆหน่อยนะฮะก็สัปดาห์นี้เริ่มจะฟื้นขึ้นมาและเริ่มจะนิ่งๆมากขึ้นแล้วก็พอมีแคนดิเดตคนใหม่เข้ามาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้เสียงที่ดีมากกว่าคุณไบเดนเนี่ยนะครับยุโรปก็ happy ครับเพราะว่าตัวมันจะมีทรัมป์ทรัมป์เนี่ยนะฮะ จะชวนทะเลาะกับทุกคนเลยฮะถ้าเกิดเราไปดูบทสัมภาษณ์นะครับของแกในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะคุณทรัมป์แกก็บอกว่าเฮ้ยฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับเออเขาชอบเออรู้สึกว่าจะชอบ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 ไอริชมั้งนะฮะกับกับกับเยอรมันนะบอกว่าสองประเทศนี้ดีมากแต่ที่เหลือเนี่ยทำกับสหรัฐไม่ดีเลยเดี๋ยวจะจัดการอะไรประมาณนี้นะฮะก็ก็เป็นภาพที่จริงยุโรปก็เสียวๆเหมือนกันว่าทรัมป์ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะจะชวนทะเลาะด้วยไปทั่วนะฮะก็คุณแฮร์ริสมาเนี่ยก็อาจจะดีมากกว่านะครับก็ยุโรปก็ออกจะออกออกออกบวกเล็กๆนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา สองร้อยครับบวก ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสครับลบ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ ดัคเยอรมันบวก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของเอเชียเราเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ดีมากนักนะครับผมว่าคุณแฮร์ริสเนี่ยนะครับก็ถ้าใครไปดูประวัติเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า ใกล้เคียงกับคุณไบเดนอาจจะอาจจะอาจจะหนักกว่าคุณไบเดนก็คือไม่ได้ชอบจีนเท่าไหร่นะครับผมที่มีเรื่อง ตอนที่คุณคุณคุณแฮร์ริสแกเป็นรองประธานาธิบดีอยู่ใช่ไหมก็รับตำแหน่งพร้อมกับคุณไบเดนเนี่ยนะฮะก็เออแกก็ต่อว่าจีนตลอดอะนะฮะยิ่งกว่าคุณไบเดนอีกนะฮะโอ้ทะเลาะเดินทางเยือนไต้หวันอะไรโอ้โห โอ้เวลาได้ออกปราศัยออกออกแถลงต่างๆเนี่ยโอ้โหว่าจีนกันหน่ำเลยนะนั้นเอ่อเอ่อฝั่งนักลงทุนในฝั่งจีนก็บอกว่าจะเป็นแฮร์ริสหรือทรัมป์เนี่ยท่าทางก็ทะเลาะกับจีนเหมือนเดิมแหละนะฮะก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะไบเดนอาจจะไบเดนอาจจะไม่มีแรงจะพูดแล้วอาจจะไม่ได้ทะเลาะมากนะครับก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆจีนนะครับเพิ่งมีการลดดอกเบี้ยไปนะนะครับเสมอเมื่อเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเซอร์ไพรส์ด้วยลดตัว แอล พี อาร์ นะครับซึ่ง แอล พี อาร์ เนี่ยมันจะเอาไปอ้างอิงกับพวกแบบสินเชื่อบ้านอะไรพวกนี้นะที่เป็นสินเชื่อรถสินเชื่อบ้านที่มันสินเชื่อบ้านนะเป็นหลักสินเชื่อบ้านสินเชื่อเอกชนที่มันเป็นระยะยาวนะครับก็เพิ่งลดไปนะครับแต่ประเด็นคือตลาดยังคงผิดหวังจากการประชุมเอ่อ Third Plenum ในสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นการประชุมเศรษฐกิจแบบใหญ่ห้าปีครั้งปรากฏว่ามันไม่มีอะไรที่มันมันน่าตื่นเต้นนะฮะซึ่งจริงๆถ้าเกิดใครฟังเอ่อ Morning Update ของ Eastspring เราเราก็พูดในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าจริงๆมันเป็นการประชุมที่แบบเป็นภาพกว้างๆนะห้าปีครั้งก็จริงแต่ว่ามันจะคุยกันถึงภาพที่มันกว้างมากเศรษฐกิจที่มันกว้างมากฉะนั้นแล้วไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่ว่าจะไม่ว่าจะมีอะไรแต่ว่าก็ตามดูสักนิดหนึ่งปรากฏว่ามันก็ไม่มีจริงๆฮะมันก็เป็นอะไรที่แบบกว้างๆนะในเชิงเศรษฐกิจกว้างๆตลาดก็ยังผิดหวังอยู่ครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้ดีมากนักนะครับก็เป็นภาพที่เอเชียก็เลยค่อนข้างจะติดลบกันไปในในในคืนที่ผ่านมาครับนิกกี้สองสองห้าครับก็ flat flat ซี เอส สามร้อยของจีนลบ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Sensex flat เซ็ตบ้านเราลบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เจ ซี ไอ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็เวียนเวียดนามลบ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆคุณแฮร์ริสเนี่ยนะครับถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยนะฮะก็อาจจะตีซี้กับอินเดียก็ได้นะอินเดียก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เราเชียร์อยู่ในช่วงนี้นะครับก็แนะนำว่าต้องมีสะสมไว้ในพอร์ตนะสำหรับตัวของเอ่อ Eastspring India Active นะ ไอ เอ็น ดี เอ อี นะครับก็คุณแฮร์ริสแกเนี่ยนะฮะจริงแกเป็นครึ่งครึ่งนะคือแกเป็นครึ่งแอฟริกันครึ่ง Indian นะฮะแกเป็นถ้าเกิดแกได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยสนุกเลยนะมันน่าจะเป็นแบบประธานาธิบดีหญิงคนแรกถูกไหมฮะเป็นประธานาธิบดีที่มีเชื้อสายเอเชียนะครับเป็น Indian เนี่ยนะ Indian คนแรกนะครับแล้วก็เป็นแอฟริกันเอ่อเป็นเป็นเป็นคนผิวดำเนี่ยนะครับคนที่สองนะต่อจากบารักโอบามานะเป็นคนที่สองก็โหทำมาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นมิติใหม่เลยนะนะฮะของของประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะก็อาจจะตีซี้กับอินเดียด้วยครับสัปดาห์ที่แล้วอินเดียเพิ่งจะประกาศไอ้ตัวงบประมาณประจำปีครับก็ตั้งเป้าว่าจะลดนะขาดดุลงบประมาณนะครับซึ่งถามว่าทำไมถึงลดขาดดุลงบประมาณก็พี่สหรัฐนี่แหละแกพี่สหรัฐเป็นคนเรียกร้องมาโดยตลอดครับบอกว่าเฮ้ยเพื่อชาติพันธมิตรอยู่อย่าไปกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะนะอุดเศรษฐกิจเกินควรอยู่ต้องทำให้เศรษฐกิจอยู่แข็งแรงด้วยตัวเองไม่ใช่เอาเงินไปถมขาดดุลการคลังเยอะๆอะไรแบบนี้สหรัฐเขาเรียกร้องครับพี่อินเดียก็บอกจัดให้ช่วงนี้เศรษฐกิจดีไม่กลัวนะฮะก็คุณโมดีเลือกตั้งสมัย ถัดมาแล้วนะฮะก็ขึ้นมาลุยนะฮะขึ้นมาลุยได้เดี๋ยวก็กระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาแทนให้ จี ดี พี มาโตๆแล้วก็ยอดขาดดุลการคลังมันจะได้น้อยลงนะครับก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทองคำบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำมันดิบนะฮะลบไปเยอะเลยฮะปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมเราไล่ข่าวดูแล้วไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับน้ำมันเป็นพิเศษครับหลักๆที่มีข่าวกันก็คือ มันเหมือนตัวราคามันมันเป็นเชิงเทคนิคครับมันไปชน overbought ข้างบนฮะแล้วก็มันจะมีพวก bot ฮะน้ำมันหลังๆเนี่ยน้ำมันมันเป็น future เนาะที่มันเทรดกันนะครับแล้วสภาพคล่องมันต่ำครับก็มีคนเล่น bot ใช้ bot ในการเทรดปั๊บพอ overbought ปั๊บก็ขายต่อเนื่องกันสี่วันพรวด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 มันก็เลยทำให้ราคาตกโดยที่ fundamental มันไม่มีอะไรครับคือสภาพคล่องมันไม่ได้เยอะมากแล้วเจอพวก bot bot trade เอ ไอ trade พวกเนี้ยนะครับมันก็ไปกดแค่นั้นเองจริง fundamental ไม่ได้มีอะไรครับสำหรับน้ำมันในคืนที่ผ่านมานะครับก็ตลาดดอกเบี้ยครับผมก็พันธบัตรสองปีสหรัฐครับลงค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะก็ยังเป็นเทรนด์ของการที่ตลาดไปคาดหวังการลดดอกเบี้ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะก็พันธบัตรสองปีฮะลงมาที่ สี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลบไปหก basis point เลยนะเมื่อคืนที่ผ่านมาทุกคนก็ยังคาดหวังกันว่าการแข่งขันในชิงศึกประธานาธิบดีเนี่ยมันน่าจะเดือดฮะแล้วก็พาเวลอาจจะต้องตัดสินใจลดดอกเบี้ยก่อนนะฮะสักครั้งหนึ่งนะที่ตลาดมองกันไว้ตอนนี้นี่คือพาเวลอาจจะต้องลดดอกเบี้ยสหรัฐไปก่อนครั้งหนึ่งนะฮะกักไว้ก่อนนะฮะก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งนะครับผมอย่างไรก็ตามก็ทรัมป์ทรัมป์แกพูดไว้สัปดาห์ที่แล้วว่าเฮ้ยพาเวลอยู่ต้องอย่าอย่าลดดอกเบี้ยนะอย่าให้แกเป็นประธานาธิบดีก่อนแล้วค่อยลดดอกเบี้ยนะถ้าแกลดตอนนี้เลยเนี่ยถือว่าช่วยไบเดนนะ <laughs> คือทรัมป์แกพูดไว้สัปดาห์ที่แล้วแล้วแกก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวให้เป็นประธานเฟดต่อนะแกก็ทำแกก็พูดอย่างนี้ก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณไบเดนแกจะจะจะคิดยังไงนะครับอ่ะมาดูข่าวเด็ดประจำวันกันนะครับผมก็เรื่องแรกก็จะเป็นตัวของผลประกอบการตัวสองหุ้น Magnificent Seven นะครับที่ออกมานะครับก็เออเมื่อคืนนี้จะมีตัว Tesla นะครับแล้วก็ตัวของเอ่อ Alphabet นะครับซึ่งประกาศออกมาแล้วจริงๆเนี่ยนะครับคนที่ไม่ดีนะฮะจริงๆเนี่ยคือตัวของเอ่อ Tesla นะครับผมซึ่งก็จริงๆแล้วถามว่าไม่ดีเยอะไหมนะครับจริงก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แย่มากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวของ Tesla เนี่ยนะครับมันมันมันไปโดนจากไอตัวเรื่องของ Robotaxi นะครับซึ่งนักลงทุนก็คาดหวังกันว่า Robotaxi จะมาจะมาจะมานะครับผมแต่ว่ากลายเป็นว่านะครับ Tesla ก็เลื่อนครับเลื่อนการเปิดตัว Robotaxi นะคุณก็เลยผิดหวังว่าโอ้โหไอตัวทำรายได้เลยเนี่ยนะครับเออมันไม่มามันถูกเลื่อนออกไปนะครับแล้วก็รายได้ยอดขายรถครับไม่ได้ถูกใจสักเท่าไหร่นะฮะก็เลยทำให้ Tesla ก็อาจจะชะลอตัวลงไปในคืนที่ผ่านมานะครับขณะนี้ที่ฝั่งของ Alphabet ครับจริงๆกำไรรายได้เนี่ยดีมากกว่าที่คาดงบดีนะ งบดีมากกว่าที่คาดแต่ว่านะครับมันมีถ้อยคำอันหนึ่งที่ทาง ซี อี โอ แกพูดออกมาเมื่อคืนนี้คือแกพูดประมาณว่าไอ้การลงทุนในฝั่งของ เอ ไอ เนี่ยนักลงทุน ต้องใจเย็นๆนะมันไม่ใช่ว่าเราลงทุนเดือนสองเดือนที่แล้วเดือนนี้มันจะกำไรเลยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับซึ่งจริงๆเป็นเรื่องปกติมากนะคือไม่ต้อง เอ ไอ หรอกอะไรก็ตามที่มันลงทุนนะมันใช้เวลานั่นแหละนะมันไม่ใช่ว่าจะเดือนสองเดือนมันได้นะแกก็พูดประมาณนี้นะนักลงทุนก็บอกอ้าวอยากจะให้ได้ตอนนี้เลยนะฮะก็ก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยแทนที่ผลประกอบการดีมันควรจะขึ้นนะฮะนักลงทุนก็เลยบอกมันก็ take profit ไปแล้วกันนะฮะก็เลยเป็นภาพที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมานะก็พวกสอง เจ็ด สองในเจ็ดนางฟ้านะไม่ค่อยจะคือจริงๆอ่ะมันผสมแหละนะแต่ด้วยความที่มันขึ้นมาเยอะครับนักลงทุนก็คาดหวังเยอะมากเยอะเกินไปพอมันออกมาเฉยๆเนี่ยนะก็เลยทำให้นักลงทุนเทขายไปนะครับอย่างไรก็ตามก็ถ้าไปดูเส้นสีชมพูในกราฟครับจะเป็นคาดการณ์กำไร คือนักลงทุนเทขายขึ้นก็จริงแต่ว่านักวิเคราะห์ปรับคาดการณ์ขึ้นครับเท่าที่ฟังงบฟังอะไรพวกนี้นะเขาบอกว่ากำไรมันน่าจะดีในอนาคตยังดีอยู่นะครับก็เป็นภาพที่หนุนนะฮะตัวของอาจจะเป็นเราเรียกว่าอิสราเอลเราอาจจะมองว่าเป็น sentiment ระยะสั้นแหละที่ว่าอาจจะไม่ถูกใจนักลงทุนก็ถูกเทขายบ้างแต่ว่าถ้าตัวสีชมพูมันยังขึ้นอยู่คือกำไรมันโตอยู่เดี๋ยวมันก็กลับมาครับมันก็เราก็ยังมองว่าน่าจะยังพอพอเล่นกันได้อยู่สำหรับตัวพวกหุ้นเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เหลืออีกห้าตัวครับสำหรับ Magnificent Seven นะครับก็ตามกันต่อไปนะครับ อีกเรื่องเด่นนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือคุณแฮร์ริสครับอย่างที่เล่าไปว่าขึ้นปราศัยครั้งแรกนะฮะก็สนุกมากครับผมก็จัดหนักทรัมป์เลยฮะก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยเออเรากำลังจะเข้าสู่นะครับมิติใหม่ของการเมืองนะฮะ คนหนึ่งเนี่ยจะพาประเทศย้อนหลังนะเป็นคนแก่นะย้อนหลังว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะวัยรุ่นนะฮะแกพูดถึงตัวเองนะวัยรุ่นจะพาสหรัฐเนี่ยไปข้างหน้านะครับแล้วแกก็พยายามแกก็ถล่มทรัมป์เลยว่าเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่เหยียดผู้หญิงนะฮะเป็นประธานาธิบดีที่ไปกีดกัน immigrant นะฮะเป็นประธานาธิบดีที่อโกงเนี่ยโดนฟ้องอยู่สี่คดีนะฮะโอ้โหแกก็จัดหนักเลยถล่มทรัมป์เลยแล้วแกก็พยายามจะแกก็พูดว่า ยินดีจะเอาประวัติมากางสู้ทรัมป์เลยนะฮะประวัติแกเนี่ยดีกว่าเยอะนะฮะใครจะมาบอกว่าประวัติคุณแฮร์ริสมีนู่นมีนี่มีนั่นแต่แกบอกไม่เลยเทียบกับทรัมป์สินะทรัมป์โดนไปกี่คดีแล้วนะโอ้โหพูดหนักมากนะก็ถือว่าสนุกมากครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ตลาดจับตาดูเนี่ยคือด้วยความที่คุณแฮร์ริสก็อาจจะเป็นผู้หญิงนะแล้วก็เป็นแบบเป็นแอฟริกันเอเชียนะครับออกมาแล้วเนี่ยนะฮะจะสู้ทรัมป์ได้ไหมความแข็งแรงนะแต่ว่าเมื่อคืนนี้แกปราศัยครั้งแรกเนี่ยผมนั่งฟังอยู่ก็โอ้สนุกนะสนุกคือแบบแข็งแรงอยู่นะฮะแบบนึงนั่นก็น่าสนใจทีเดียวครับเพราะนั้นการแข่งขันเลือกประธานาธิบดีรอบนี้ก็ไม่แน่นะเพราะว่าคุณแฮร์ริสแกจะได้เสียงจากผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่บอกว่าจะไม่ชอบทรัมป์ทรัมป์อาจจะดูพูดกับผู้หญิงไม่ดีอ่ะก็จะมาเรียกแฮร์ริสเป็นผู้หญิงเหมือนกันคนผิวสีคนผิวดำคนเอเชียที่อยู่ในอเมริกันนะครับชอบแน่นอนนะฮะเพราะว่าทั้งทรัมป์เนี่ยก็จะชอบว่าคนผิวสีดำถูกไหมทรัมป์จะชอบว่าคนเอเชียนะบอกให้หนีกลับประเทศไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ สองคนนี้ก็อาจจะคุณแฮร์ริสก็อาจจะเรียกเสียงได้เพราะแกก็เป็นทั้งเป็นทั้งแอฟริกันอินเดียนนะฮะแกก็อาจจะได้เสียงจากคนนี้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันก็ผลโพลที่เพิ่งทำคือคุณคุณแฮร์ริสก็ขึ้นมาเพิ่งเพิ่งมาแทนไบเดนใช่ไหมโพลล่าสุดที่จัดทำเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับจันทร์อังคารเนี่ยนะครับปรากฏว่าคุณแฮร์ริสก็ได้เสียงแรงมากจากเดิมเนี่ยมันคือแบบทรัมป์ไบเดนอย่างนี้เลยแบบห่างมากครับก็คนก็แบบไปสำรวจมาครับก็เป็นทรัมป์ทรัมป์ยังนำอยู่นะแต่แฮร์ริสตามแบบติดเลยนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐใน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 สองเดือนข้างหน้าน่าจะเข้มข้นมากขึ้นแล้วจะไม่แน่แล้วฮะว่าจะเป็นทรัมป์หรือเปล่านะก็เป็นอะไรที่น่าจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามข้อ Eastspring เรามองว่าสุดท้ายแล้วใครได้เนี่ยก็ สหรัฐก็ดีหมดแล้วฮะมันอยู่ที่ว่า ประเด็นสำคัญมันคือถ้าทรัมป์ได้มันทั่วโลกอาจจะเหนื่อยนะแต่คุณแฮร์ริสได้ก็อาจจะทรงๆดีๆทั่วโลกนะฮะแต่จีนจีนก็ยังไม่ไม่ดีเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จะเป็นภาพที่ที่ต้องติดตามกันนะครับผมก็อย่างไรก็ตามไม่ว่าใครได้ฮะสหรัฐสหรัฐน่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดเพราะนั้นหุ้นสหรัฐควรจะมีไว้ในพอร์ตไว้นะครับแต่ว่าจะเลือกเป็นตัวที่มันกระจายหน่อยอย่างเช่นอาจจะไปกระจายโลกแบบ จี คิว จี นะครับหรือว่าจะกระจาย sector ในสหรัฐเยอะๆอย่าง ยู เอส Blue Chip เนี่ยก็สามารถลงทุนได้และอย่าลืมว่ากระจายนะฮะการลงทุนไปอย่างอย่างแบบประเทศที่ตัวเองเขาแข็งแกร่งอยู่อย่างอินเดียอะไรพวกนี้ก็เป็นไอเดียการลงทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับเอ่อ You Need to Know วันนี้นะครับผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ